มีคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญเจ๊สั้น ซึ่งเป็นเจ้าของแผงค้าผักรายใหญ่ที่สุดที่ตลาดไทนะครับเหตุเกิดเนี่ยเพราะว่ามีการไล่คนงานนะเป็นชาวกัมพูชาออกไปจากบ้านเมื่อ
ครับ
3-4 วันที่แล้ว เพราะว่าคนงานไปขโมยเงินในร้านนะฮะพอไล่ออกไปคนงานเกิดความเครียดแค้นนะฮะมา
ครับ
ดู จ่อดูอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยหลายครั้งแล้วนะฮะและนี้ก็ได้โอกาสนะฮะเรียกเจ๊สั้นออกมา
ครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เจ๊สั้นเนี่ยโทรคุยกับลูกสาวโทรศัพท์คุยไปลูกสาวก็อยู่ปลายสายนะ
ครับ
แล้วก็ผู้เป็นแม่เนี่ยก็ตะโกนออกมาว่าอย่าทำอย่าทำกูอย่าทำกูนี่พูดเป็นภาษาอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็เงียบเสียงไปลูกสาวกลับมา ลูกสาวรีบบึ่งกลับมาหาแม่ที่บ้าน
ครับ
ปรากฏว่าก็ได้เห็นภาพสะเทือนใจนะครับ คุณแม่นอนจมกองเลือดอยู่นะฮะ
ครับ
ตำรวจสระแก้วตอนนี้เนี่ยสามารถรวบแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชา ซึ่งเป็นมือฆ่านะครับ เจ๊สั้นนะครับเจ้าของแผงผักรายใหญ่ที่สุดในตลาดไทยไว้ได้แล้วครับขณะกำลังหลบหนีกลับประเทศ ความคืบหน้าเหตุสะเทือนขวัญนะครับที่คนร้ายใช้อาวุธมีดจ้วงแทงนางพรพันธ์หรือว่าเจ๊สั้นแสนประสิทธิ์อายุ 42 ปี เจ้าของแผงผักรายใหญ่ที่สุดในตลาดไทยจนเสียชีวิต นอนจมกองเลือดคาบ้านพักของตัวเอง ในหมู่บ้านพระปิ่น7นะครับ โดย ล่าสุดเนี่ยพันตำรวจเอกสามารถศรีสิริวิบูลชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี รักษาราชการแทนผู้กำกับสภ.คลองหลวง ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองลึกจังหวัดสระแก้วนะครับ ว่าตอนนี้สามารถจับกุมตัว นายทีนะฮะรายนี้ซึ่งเป็นอดีตลูกจ้างชาวกัมพูชาที่ก่อเหตุฆ่า เจ๊สั้นหรือว่านางผ่อนผันไว้ได้แล้ว โดยจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ หลังจากที่นายทีก่อเหตุ ฆ่าเจ๊สั้นเนี่ยก็ได้หลบหนีไปทางคลองหลวงบูติกรีสอร์ทแล้วไปหลอกคนในรีสอร์ทว่า ถูก ตามฆ่ามา คนในรีสอร์ทก็เลยขับรถจักรยานยนต์ไปส่งขึ้นแท็กซี่นะครับสีส้มที่ตลาดอายราเพื่อไปส่งยังท่ารถต่างจังหวัดหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจากนั้นนายทีคนร้ายเนี่ยก็ได้ขึ้นรถทัวร์ประจำทางสายกรุงเทพสระแก้วไปเลยฮะยาวไปไทยชายแดนไทยกัมพูชาเลยตรงนู้น แต่ว่า ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวไว้ได้ขณะลงจากรถ
ครับ
นะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะมีการแถลงข่าวที่สภ.คลองหลวงต่อไปครับ
ครับประเด็นนี้ก็ต้องพูดกันตลอดเรื่องของการจ้างแรงงานต่างด้าวมันเป็นดาบสองคม
ใช่ฮะใช่ฮะ
เกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้ใจเขาใจเราแล้วก็โอกาสตามตัวเนี่ยมันยากกว่า
ครับ ผมเห็นหน้าของลูกสาวเจสันแล้วผมสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่งอยากให้ผู้ชมดูหน้าข่าวสดนี้นะฮะก็จะเห็นหน้าว่าลูกสาว
ครับ
คือปลายสายเนี่ยที่คุยเป็นแม่ของตัวเอง
ครับ
นะแล้วแม่ก็มีเสียงดังมาจากโทรศัพท์อย่าทำกูอย่าทำกูเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วคุณแม่ก็เงียบเสียงไปเนี่ยลูกสาวก็ต้องรีบกลับมาบ้านอย่างเร่งด่วน
ครับ
แต่ก็เนี่ยสภาพเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยเศร้าสลดแล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะไม่ อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยนะ
ใช่ครับ ครับ